เสียเงินแสนทุกรายท่านผู้ชม นี่คือ ห้า สิ่งที่คุณต้องเจอถ้าคุณเลือกซื้อรถเบนซ์มือสอง โดยเฉพาะรถเบนซ์ W สอง หนึ่ง สอง W สอง ศูนย์ เจ็ด W สอง ศูนย์ สี่ เอส แอล เค R หนึ่ง เจ็ด สอง ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดแปด ลิตร รหัสเครื่องยนต์ของมันนะ เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง อี โว ซึ่งเครื่องยนต์รุ่นนี้นี่จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ ตอนนี้เนี่ยมีอายุใช้งานมาแล้วประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี ปัญหาที่เจอของรถมือสองนะ ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์หลักหมื่น เลขไมล์หลักแสน หรือเลขไมล์สองแสนจะเจอ ห้า สิ่งนี้ อ่ะ มาดูกันเลยครับ นั่นก็คืออันดับแรกจะเป็นในส่วนของกล่อง อี ซี ยู ระดับที่สองก็จะเป็นในส่วนของเฟือง Advance หรือว่าเฟืองแคม ระดับสามก็คือเป็นส่วนของปั๊มน้ำ ลำดับสี่ก็คือฐานกรองน้ำมันเครื่อง และห้าก็จะเป็นท่อน้ำอ่ะเราก็จะมาเริ่มกันลำดับแรกนะครับ ก็คือกล่อง อี ซี ยู เนี่ย มันมักจะเสียเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นในส่วนของการซ่อม ถ้ามันเสียก็ใช้ค่าจ่ายประมาณสักหมื่นถึงสองหมื่นบาท แล้วแต่อู่แล้วแต่ร้านนะ ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันประมาณสักครึ่งแสน นี่ก็คือระดับแรกของ อี ซี ยู อันดับสองก็จะเป็นในส่วนของเฟือง Advance หรือว่าเฟือง camshaft จะมีด้วยกันอยู่สองตัวนี่ฮะ มีทั้งฝั่ง ไอ ดี และไอเสีย ตัวนี้เนี่ยเฟืองมันจะเคลื่อนหรือว่า mark มันจะเคลื่อน พอพอเฟืองมันเคลื่อน mark มันเคลื่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องยนต์นั้นเกิดเสียงดังนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วรถก็อาจจะใช้งานไม่ได้ นี่ครับคือลักษณะของเฟืองฟันเฟืองเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวนี้นี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนประมาณสัก ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะแต่ละรายการเนี่ยต่อมาก็เป็นในส่วนของพวกนี่ฮะเป็นปั๊มน้ำตัวนี้ก็เป็นปั๊มน้ำซึ่งส่วนใหญ่มันจะรั่ว มันจะ leak ถ้าปั๊มน้ำมันรั่วมัน leak เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหา top up coolant หรือว่าน้ำหายจากระบบ สุดท้ายถ้าไม่ระวังใช้ไปเรื่อยๆนะอาจจะเกิดปัญหาในส่วนของเครื่องยนต์ overheat อันนี้ว่ากันหนักเลยทีนี้ถ้าเครื่องยนต์ overheat เนี่ยต้องเปลี่ยน short block เลยฮะใช้เงินหลายแสนเลยนะอ่าต่อมาก็เป็นในส่วนของฐานกรองน้ำมันเครื่อง หรือว่าออยเครื่องเนี่ยออยเครื่องแตก ออยเครื่องเนี่ยหน้าที่มันก็คือระบายความร้อนของน้ำมันเครื่องก่อนที่จะเข้าสู่ห้องเครื่องยนต์ และมันก็จะมีในส่วนของ coolant ด้วยในตรงนี้เนี่ยถ้าออยเครื่องมันแตกเนี่ยมันจะทำให้น้ำยา coolant เนี่ยไปผสมกับน้ำมันเครื่อง แล้วเข้าไปเครื่องยนต์สุดท้ายนะครับถ้าเกิดปัญหาเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบหล่อลื่นมีปัญหานั่นก็คืออาจจะลูกสูบติดชาร์จละลายเครื่องพังนั่นเอง ต่อมาก็เป็นพวกท่อน้ำนี่ครับพวกนี้เนี่ยเห็นไหมพวกท่อน้ำพวกนี้เป็นพลาสติกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้พลาสติกในการผลิต ก็เกิดปัญหามันแตกมันกรอบก็ทำให้เกิด top up coolant เช่นเดียวกันอ่าแล้วก็ท่อน้ำตัวนี้เป็นท่อน้ำข้างเครื่อง ก็เจอกันทุกคันนะครับส่วนใหญ่มันก็จะแตกบริเวณนี้ แตกรั่ว ก็เป็นห้าเรื่องที่คุณต้องรู้นะและนี่ก็คือเราก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จะยกตัวอย่างให้เห็นว่า รถคันนี้เป็นรถที่ลูกค้ามา service กับ Benz vip ของเรา ซึ่งตอนแรกเนี่ย ลูกค้าเนี่ย ยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรแต่เพียงแต่ว่าเขาต้องการให้เปิดเช็คในส่วนของเฟืองแคมก็คือเช็คองศาเฟืองแคมตัวนี้ ว่า mark เคลื่อนหรือไม่ ซึ่งตอนตอนที่ช่างของเราตรวจเช็คเนี่ย มันก็ ปกติก็คือ mark ไม่เคลื่อนแต่สิ่งที่เจอต้องได้รื้อเครื่องแบบนี้ทั้งหมดก็เพราะว่าเจอปัญหาน้ำเข้าเครื่องยนต์นั่นเองซึ่งผมก็ได้พูดไปแล้วเมื่อวานนี้ปัญหาน้ำเข้าเครื่องยนต์ก็ เกิดจากอีกหนึ่งสาเหตุนั่นก็คือ O-ring ฝาหน้าเครื่องเนี่ยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เรา เราส่งไปไปลงกลึงแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีคราบ น้ำที่เป็นชานมอะอยู่บริเวณนี้ ซึ่งมันเกิดจากโอริงฝาหน้าเครื่องอะมันบวมนะครับพอสุดท้ายเนี่ยน้ำก็เข้ามาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ นี่แหละครับคือปัญหาของมันก็อยากจะให้คนที่ใช้รุ่นนี้นะใส่ใจแล้วก็ระวัง ถ้าคุณซื้อรถมือสองมาคุณก็จะต้องรีบตรวจสอบ ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบให้อู่ที่คุณมั่นใจอู่ใกล้บ้านของคุณตรวจสอบแต่ถ้าหากว่า คุณ ต้องการที่จะดูแลทั้งระบบในเชิงลึกแบบ เสี่ยงซ่อมก่อนเสียเนี่ย ไม่เสี่ยงเนี่ยก็อยากจะให้ซ่อมแบบนี้ท่านผู้ชมในส่วนของปั๊มน้ำวาล์วน้ำท่อน้ำเฟืองแคมกล่อง อี ซี ยู รีบตรวจเช็คให้หมด เพื่อที่จะได้เอาไปใช้ได้อย่างสบายใจไม่กินข้าวลิงกลางทางและสำหรับท่านใดที่อยากจะ service รถเบนซ์ของตัวเองนะครับถ้าหากว่ามีมาแล้วซื้อมาแล้ว ก็สามารถที่จะติดต่อที่ Benz vip ได้ Benz vip ของเราก็จะมีในส่วนของช่างผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ มากกว่า ยี่สิบ ปีเป็นช่างที่ เคยทำงานอยู่ในเบนซ์ไทยแลนด์นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นช่างคนเดียวที่ดูแลทั้งคันเลย ซึ่งถ้าคนไหนต้องการที่จะได้รับความมั่นใจสูงว่าอู่ที่ดูแลให้ ใช้ช่างประสบการณ์ระดับมืออาชีพก็หนึ่งในนั้นก็คือ Benz vip ของเรานั่นเอง Benz vip ตั้งอยู่ซอยรามอินทรา เก้าสิบสาม กรุงเทพมหานครเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า Benz vip การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz vip ช่วยคุณนั้นมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ